นี่จะพาชมวิว ตอนนี้มีแสงแดดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ฟินแลนด์นะจ๊ะ ฟินแลนด์ มีแสงแดดออกมาวันนี้ โอ้ยดีใจ คนออกมาเดินเล่นกันเต็มเลยพี่น้องค่ะ โอ้ย เพราะว่าปกติจะบ่ค่อยมีแดดจ้ะ <laughs> พวกเขาถึงดีใจกัน ออกมาเล่นกันเต็มเลยจ้ะ วิวก็จะสวย ถ้ามีแดดนะ ถ้าบ่มีแดดมันจะมืด มันจะครึ้มไปเป็นอากาศแบบว่า แดดเหมือนแดดบดบ้านเฮาเนาะ นี่พอมีแดดแล้วมันก็รู้สึกว่า เออ มันดีขึ้นนะ เหมือนแบบมันสวยงามไปเบิดเลยตรงไหนก็ได้ อันนี้ก็เป็นหิมะจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู หิมะหนามากเลย เพราะว่าเดือนมกราหิมะตก นี่ก็หนาวเลยนี่ ว่าหลายก็บ่ได้จ้ะ อากาศหนาวเข้าคอ คอแห้ง สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุปราณีนะคะ เพื่อนๆ ทุกคน ถ้าได้เข้ามาชมกะฝากเนื้อฝากตัวนำจ้ะ เพิ่งจะเริ่มทำช่อง YouTube อยากจะลองดูว่า เออ มันจะเป็นยังไงเนาะ แพลตฟอร์มนี้ มันสิต่างกันไหม เราก็ค่อยๆทำ ค่อยๆสร้างกันไป นู่นก็จะเป็นวิวจ้ะ